สวัสดีครับทุกๆท่านผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับและพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของเรือนกระทบเรือนนะครับ ซึ่งได้มาถึงหมวดกัมมะไปแล้วมาวันนี้ก็จะเป็นหมวด ลาภะนะครับ ในหมวดลาภะ เรามาดูกันครับ จังหวะแรกเราอ่านได้ลาภะนะครับจังหวะที่สองได้ตนุอ่านว่าลาภะบวกตนุหรืออ่านว่าลาภะตนุ ลาภะคือโชคลาภ ลาภะคือผลประโยชน์ตอบแทนการลงทุน สิ่งที่ได้มานะครับตนุคือตนเองลาภะตนุก็คือ ลาภได้กับตนเองมีอะไรบ้างเป็นผู้มีโชคลาภเสมอเพราะลาภะติดกับตนุเป็นคนที่มีโชคลาภสม่ำเสมอ มีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ลาภะมาอุปถัมภ์ตนุอุปถัมภ์เรา วาสนาดีเพราะว่าโชคอยู่กับเรา นะครับ ได้ลาภตลอดไม่ขาดคนที่มีลาภะตนุก็เป็นคนที่โชคดีตลอดทำอะไรก็มักจะเป็นบวกเสมอนะครับความหมายพิเศษของลาภะตนุคือ มรดกตกแก่ตนเอง หลานชายตั้งเยอะตั้งแยะไม่ตกไปตกแก่ตนเองแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นไปได้นะครับเรียกว่ามรดกตกแก่ตน เราเป็นหลานเป็นรุ่น ถัดมา ได้มากกว่ารุ่นแรกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลาภะตนุยังมีความหมายพิเศษว่าก่อร่างสร้างตัวเอง เป็นคนที่มีวาสนาดีโชคดีทำอะไรก็สำเร็จก็เลยสร้างตัวเองขึ้นมาจนยิ่งใหญ่ร่ำรวยได้ ต่อไปครับ ลาภะบวกกระดุมพระ ลาภะกระดุมพระ ลาภะคือโชคลาภผลประโยชน์กระดุมพระคือการเงินรายได้สิ่งที่ได้มานะครับลาภะ กระดุมพระก็คือร่ำรวยเพราะมีการเงินที่ดี สิ่งที่ได้มาคือผลประโยชน์เป็นเม็ดเงินเป็นการเงินที่ดี มีโชคลาภทางด้านการเงินมีลาภมาก ความหมายพิเศษของลาภะกระดุมพระก็สั้นๆง่ายๆครับวาสนาดี ต่อไปลาภะบวกสหัชชะ หรือลาภะสหัชชะลาภะโชคลาภผลประโยชน์ สิ่งที่ได้มาสหัชชะเพื่อนพี่น้องสังคมคนหมู่มากการเดินทางการติดต่อวิ่งเต้น ลาภะสหัชชะก็คือจะมีลาภจากเพื่อนพี่น้อง จะมีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อการวิ่งเต้น การศึกษาหาความรู้ เราไปศึกษาหาความรู้ได้โชคลาภติดกลับมา ความหมายพิเศษของลาภะสหัชชะก็คือ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกครั้ง จะทำให้โชคดีเพิ่มขึ้นทุกครั้งไป ต่อมานะครับ อ่านจังหวะแรกได้ลาภะจังหวะที่สองได้พันธุนะครับลาภะพันธุ โชคลาภจากพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนมีโชคลาภมาก มีการ ได้โชคทางการสะสมอสังหาริมทรัพย์พันธุคืออสังหาริมทรัพย์ได้แก่บ้านที่ดินรถยนต์นะครับ มีโชคลาภในการค้าขายบ้านที่ดินรถยนต์ความหมายพิเศษคือจะเจริญด้านการค้าอสังหาริมทรัพย์ ต่อไปลาภะบวกปุตตะหรือลาภะปุตตะ จะมีลูกมากลาภะคือผลประโยชน์ผลประโยชน์มันก็คือดีขึ้นมากขึ้นนะครับปุตตะคือบุตรบริวาร ได้บุตรบริวารเพิ่มก็มีเป็นคนที่มีลูกมาก มีโชคลาภจากมีการมีลูกนะครับ ค้าขายของนำสมัยลาภะค้าขายลงทุนปุตตะคือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆขายของนำสมัย ลาภะปุตตะก็คือมีโชคด้านความรักด้วยเพราะปุตตะแปลว่าการเกิดใหม่ปุตตะแปลว่าอารมณ์ความรักความใคร่นะครับ มีโชคทางด้านนี้ ความหมายพิเศษของลาภะปุตตะก็คือว่าเป็นนักเสี่ยงโชค ก็เป็นนักเสี่ยงโชคที่โชคดีนะครับ ต่อไปครับลาภะบวกอริลาภะอริ ผลประโยชน์ขัดข้อง เห็นไหมครับจะแตกต่างกับปุตตะละ ลาภะอริอริคืออุปสรรคความไม่ราบรื่นลาภะคือได้มาได้มาซึ่งความไม่ราบรื่นผลประโยชน์ที่ได้มาขัดข้อง อริแปลว่าศัตรู ลาภะอริคือศัตรูมีฐานะดี ลาภะอริยังหมายความว่ามักถูกกลั่นแกล้ง เรื่องโชคลาภ มักจะถูกขัดแข้งขัดขาเรื่องโชคลาภ จะต้องแก้ปัญหาก่อนจึงจะได้โชคลาภนั้นมาและเวลาได้ก็ได้มาแค่ครึ่งเดียว ความหมายพิเศษของลาภะอริก็คือทุกขลาภนะครับ ต่อมานะครับ ลาภะบวกปัตตนิ ลาภะปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองหุ้นส่วนการทยอยการแบ่งปันนะครับลาภะปัตตนิก็คือคู่มีฐานะดีคู่มีโชคลาภมาก คู่นำลาภมาให้ ลาภะปัตตนิแปลว่ามีเสน่ห์ลาภะเป็นเสน่ห์ แก่ปัตตนิคือเพศตรงข้าม จะเป็นคนที่มีคู่มาก มีหุ้นส่วนนำลาภมาให้ปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วน ลาภนำมาให้จากหุ้นส่วน ได้ผลประโยชน์จากการลงทุนลาภะคือการลงทุน ปัตตนิคือการลงทุนเหมือนกันเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ ความหมายพิเศษของลาภปัตตนิคือได้รับปันผลมาก ก็คือปัตตนิได้มาทยอยทยอยได้ลาภเข้ามาเรื่อยๆนะครับลาภปัตตนิก็คือได้ปันผล ต่อไปนะครับลาภะบวกมรณะหรือลาภมรณะ ก็คือได้ลาภจากมรดกได้ผลประโยชน์จากมรดกกองมรดก ได้ผลประโยชน์จากต่างถิ่นแดนไกล อีกอีกแง่หนึ่ง ลาภมรณะคือโชคลาภมักขัดข้อง การค้าขายลาภะแปลว่าค้าขายการค้าขายสิ่งที่ มีชีวิตพรากชีวิตเขาหรืออาชีพที่เกี่ยวกับ ความเป็นความตายได้แก่แพทย์ศัลยแพทย์ทันตแพทย์ พยาบาล การขายประกัน การขายเนื้อสัตว์ ความหมายพิเศษของลาภมรณะก็คือ ผลประโยชน์ที่ได้รับมาหรือเคยได้รับมามันหมดไป นะครับลาภะคือผลประโยชน์ที่ได้มาแล้วเคยแบ่งปันผลมาแล้วเคยได้ผลประโยชน์เหล่านี้มาแล้วแต่ปัจจุบันมันมรณะไปแล้วมันหมดเปลืองไปแล้วหรือจะต้องหมดเปลืองในครั้งนี้ก็คือลาภมรณะ ต่อไปนะครับ ลาภะบวกสุภะหรือลาภะสุภะ จะได้ลาภจากแดนไกล จะได้ลาภจากตำแหน่งสุภะคือชื่อเสียงตำแหน่ง จะมีโชคลาภด้านชื่อเสียงได้โชคลาภ เป็นชื่อเสียงนะครับ ครอบครัวสุภาพแปลว่าครอบครัวครรลองชีวิตให้ลาภผล ความหมายพิเศษของลาภะสุภะก็คือมีชื่อเสียงดีมีวาสนาดีอยู่ที่ไหนมีคนยำเกรง ต่อไปครับ ลาภกัมมะ หรือลาภะบวกกัมมะนะครับ มีโชคลาภจากการกระทำของตนเอง รายได้มาจากการทำงาน เป็นคนที่จะไม่ตกงานลาภกัมมะนะครับ ความหมายพิเศษของลาภกัมมะก็คือว่า ผลประโยชน์สร้างงาน และงานสร้างผลประโยชน์ คือ การเวียนกลับเข้าไปของผลประโยชน์ที่ได้มาได้มาเท่าไหร่ก็ย้อนวง ลงไปลงทุนเพิ่มขยายกิจการเพิ่มการงานเพิ่มรายได้เพิ่มการงานเพิ่มวนไปอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับลาภะบวกลาภะ อ่านว่าลาภะลาภะมีโชคลาภมากจะเป็นคนที่วาสนาดีมีโชคลาภสม่ำเสมอ ที่สำคัญคือความหมายพิเศษ จะได้โชคลาภชนิดที่งอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกับน้ำพุโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆไปขุดเจอตาน้ำเข้า คือลาภะบวกลาภะนี่เอง ต่อไปนะครับลาภะบวกวินาศหรือลาภะวินาศ ลาภหายากผลประโยชน์หายาก ได้ลาภมาก็เป็นลาภแบบลับๆวินาศคือความลับ ต้องปิดบังซ่อนเร้นได้ลาภทางลับ ลาภทางสะอาดทางใสๆเนี่ยขัดข้อง ต้องไปหาที่ไกลๆและต้องหาแบบไม่ตั้งใจถ้าตั้งใจไปเมืองนอกเพื่อหาผลประโยชน์ เจ๊งครับ ต้องไปเที่ยวเล่นเดินทางแล้วก็ไป เจออะไรเข้าแล้วก็เป็นผลประโยชน์ขึ้นมาได้อย่างนั้นจึงจะสำเร็จนะครับ ความหมายพิเศษของลาภวินาศก็คือ ลาภผลที่ ได้มาหรือเสียไปจะเป็นลาภผลที่ได้เสียแบบไม่ทันตั้งตัว เอาละครับ หมวดลาภะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี